เบาหวานขึ้นตา หรือภาวะแทรกซ้อนทางตาจากโรคเบาหวาน เป็นหนึ่งในภาวะที่พบบ่อย และร้ายแรงในผู้ป่วยโรคเบาหวาน เกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดสูงเรื้อรังทำให้หลอดเลือดและระบบประสาทเสื่อมลง ส่งผลให้อวัยวะต่างๆ รวมทั้งจอตาทำงานผิดปกติไป แต่อาจไม่แสดงอาการ ซึ่งจักษุแพทย์สามารถตรวจพบได้ ภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตามี 2 ระยะคือ 1. ระยะเริ่มต้นที่ยังไม่มีหลอดเลือดสร้างใหม่ มักจะไม่ค่อยมีอาการให้สังเกตเห็นชัดเจน หรือมีอาการเล็กน้อย เช่น มองเห็นภาพพร่ามัวในบางครั้ง แต่เมื่อตรวจตาจะพบความผิดปกติของหลอดเลือดและจอตา 2. ระยะที่หลอดเลือดสร้างใหม่ เป็นระยะที่รุนแรงมากขึ้น โดยมีการกระตุ้นให้เกิดการสร้างหลอดเลือดใหม่ ซึ่งเกิดจากการขาดเลือดอย่างรุนแรง ในระยะนี้การมองเห็นของผู้ป่วยจะแย่ลงมาก อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงเช่น จอตาลอก หรือสูญเสียการมองเห็นถาวรได้ การป้องกันและการรักษาอาการเบาหวานขึ้นจอตา เริ่มแรกอาจรักษาด้วยการควบคุมปัจจัยเสี่ยง เช่น การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่ปกติ และการดูแลโรคประจำตัวอื่นๆ เพื่อชะลอความรุนแรงของโรค แต่ถ้าโรคมีความรุนแรงมากขึ้น อาจต้องใช้การรักษาอื่นๆ ร่วมด้วย ในปัจจุบันมีการรักษา 3 วิธีคือ การรักษาด้วยเลเซอร์สำหรับผู้ป่วยที่มีหลอดเลือดใหม่ผิดปกติ หรือจุดมองภาพชัดบวม ช่วยลดการรั่วซึมของหลอดเลือด และป้องกันภาวะแทรกซ้อน การฉีดยาเข้าตาสำหรับลดการรั่วซึมของหลอดเลือด และทำให้หลอดเลือดใหม่ฝ่อลง มีประสิทธิภาพดี แต่ต้องฉีดซ้ำเป็นระยะ การผ่าตัดใช้ในกรณีที่รุนแรง เช่น มีเลือดออกในวุ้นตาจำนวนมาก หรือจอตาลอก ช่วยป้องกันไม่ให้โรคแย่ลง และซ่อมแซมจอตา ลดความเสี่ยงตาบอด การรักษาเบาหวานขึ้นจอตาอาจต้องทำซ้ำหลายครั้ง และผลการรักษาอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แนะนำว่าควรตรวจตาเป็นประจำ เพื่อตรวจหาความรุนแรงของโรคในผู้ป่วยแต่ละราย ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพดวงตา ติดต่อศูนย์จักษุโรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 กด 1 ต่อ 7370 7371 นะครับ